น่ารักจังเลยอะอุปป้าไถไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยๆเลย
จอมันเล็กตัวมันก็เล็กด้วย
อ๋อนี่ ไม่ได้ค่ะโอปป้า
มันย่ำยีหัวใจพี่เหลือเกิน
มันคือแป้ง
หนูขาวันนี้4 ทุ่มพี่ขอดูบอลนะคะ
อ๋อนี่ ไม่ได้ค่ะโอปป้า
ไม่ได้คืออะไรคะ
ก็วันนี้เนี่ยหนูจะดูซีรีส์
ซีรีส์เกาหลี
ยา
หนูไปดูรีรันได้ไหมเพราะว่าของพี่มันบอลสดลูก
อุ้ยไม่ได้ค่ะวันนี้ตอนจบสดเหมือนกันหนูจะต้องดูวันนี้เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยหนูจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วคือว่าดูเป็นคนสุดท้ายที่หลังเขาเนี่ยอายค่ะอายนะคะ
ไอ้ทุกคนของหนูเนี่ยใครคะ
ก็ everybody <laughs> ใช่
ไม่บอดี้ โอเคงั้นหนูดูในมือถือได้ไหม
หนูดูในมือถือไม่ได้ค่ะเพราะว่าในมือถือของหนูเนี่ยมันไม่มี VIP ก็หนูผูก VIP ไว้กับโทรทัศน์บ้านพี่ก็ไปดูในมือถือสิคะ
ให้พี่ไปดูฟุตบอลในมือถือ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้หรอกลูกเพราะว่านี่มันเป็นนัดชิงนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็เลื่อนฟีดเลื่อนฟีดไถไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวก็มีคนรายงานความคืบหน้าตลอดเวลา
ไอการที่เราไปดูใน Facebook มันไม่ใช่ข่าวแล้วฟุตบอลของพี่มันสำคัญมาก
ก็ทำไมดูในมือถือไม่ได้ล่ะคะ
จอมันเล็กตัวมันก็เล็กด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็นี่ไงคะ แว่นขยาย
แว่นขยาย
ส่องเลยส่องไปเลยเอ้ยใหญ่ดีเนี่ยส่องเลยอุ้ยใช้ได้จริง
แสดงว่าหนูไม่เห็นความสำคัญของฟุตบอลของพี่นะ
ก็ซีรีส์ก็สำคัญค่ะ
แปลว่าหนูไม่เข้าใจ ตลอด10 ปีที่ผ่านมา การที่ตกอยู่ภายใต้ชายคาของทีมคู่แค้นร่วมเมืองยิ่งการถูกย่ำยีจากไอ้ทีมเป็ดน้ำนั่น มันย่ำยีหัวใจพี่เหลือเกิน หนูเข้าใจใช่ไหม
หนูไม่เข้าใจค่ะแล้วพี่คุยกับใครคะ
โอเค นั่นน่ะสิพี่คุยกับใครล่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวหนูดูโทรทัศน์ไป
น่ารักจังเลยอะอุปป้า
เดี๋ยวพี่ไปดูบ้านเพื่อน
ก็ลองสิ
ลองอะไรคะ
มึงก็ลองก้าวเท้าออกจากธรณีประตูบ้านไปสิ
คืออยู่พี่ก็ดูไม่ได้พอดูไม่ได้พี่จะออกไปดูบ้านเพื่อนก็ไปไม่ได้
ไม่ได้
จะดูที่บ้านก็ไม่ได้จะออกไปดูบ้านเพื่อนก็ไม่ได้เจ้ายังไง
ก็นั่งดูซีรีส์ด้วยกันนี่แหละ
เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะ
มึงจะเอายังไง
จะเอายังไง
จะเอายังไง
มึงอะไรจะเอายังไง
จะเอายังไงล่ะ
จะเอายังไง
บอลก็ต้องมี ซีรีส์ก็ต้องดู
มันคือแป้ง